สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ทุ่งบัวตองนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาชมทุ่งบัวตองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู บางจุดนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาชม จุดที่สูงที่สุดของจุดชมวิว ดอกบัวตองนะครับ
นู่นแหละไปหาก็ดูมือ อยู่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปชมจุดชมดอกบัวตองที่สวยอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้เป็นจุดชมดอกบัวตองที่สวยงามมากจุดหนึ่งนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ
แต่ต่างก็ที่ที่ต่อยเราสลามเนี่ยตอนอีที่วัวเวียเนี่ยตอน
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะลงไปชมข้างล่างนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะลงไป จากจุดชมวิวข้างบนนะครับ ถ่ายวิดีโอแท็กซี่ อ๋อแต่ลบไปเสร็จที่จะนอนรอบรอแต่ทีวีนี่ละ
อืม
เทคเลยนี่ที่นี่
ไม่ได้ป่าเรื่องเทศกาลบาลูทอบเดีย
อ๋อ
เขาไม่บาเทศกาลดียา
มันถอยเราโเลยยัง
อืม ไม่แปลถอยเลยว่าตำบลถอยก็ก็กันเลย
นี่คันนี้ มาดีพ่อบาเลย พอแล้ว
พอดีเรามากับ ผู้ดูแลสถานที่นี้นะครับ ก็เลยเอารถขึ้นมาชมข้างบนได้ ปกติเขาจะให้ รถจอดข้างล่างนะครับ แต่เรามากับลุงที่ดูแล เอ่อเรื่อง น้ำ ที่ใช้ในห้องน้ำอะไร บริเวณนี้นะครับ ก็เลยขึ้นมา ตรงข้างบนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลุงจะพาเราลงไปชม ข้างล่างอีกสองจุดนะครับ เดี๋ยวเราก็นั่งมอเตอร์ไซค์ลงไปนะครับ
แล้วข้อไกลวีเสียหมด
ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุด
ตอนนี้
จอดรถแล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่จุด
เดี๋ยวจะขึ้นไปชม
ชมวิวข้างทางนะครับถ่ายรูปข้างทาง
วิวข้างบนตรงนี้อีกหน่อยนะครับ นี่เป็นจุดชมวิวที่เขาสร้างขึ้นมาชั่วคราวนะครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาที่จุดชมวิวนะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ
จะมองเห็น ดอกบัวตองโดยรอบที่นะครับ
คนเยอะมากนะครับ
คนมาเที่ยวเยอะมาก เรามาแวะแค่แป๊บเดียวนะครับ บริเวณนี้ก็จะชม ดอกบัวตองที่สวยงามนะครับ
นี่ครับเพื่อนนอบรอ
คนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดสุดท้ายนะครับ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เขาทำแบบมาตรฐาน
ตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะมองเห็นวิวได้รอบทิศนะครับ เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปข้างบนโน่นนะครับ ที่มองลงมา แต่ตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วก็มองขึ้นไปนะครับ